ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสวนแก้วแล้วนะคะ วัดสวนแก้วจะมีมหกรรมลดสินค้าราคาครั้งยิ่งใหญ่นะคะ เราสามารถมาดูที่ตลาดประตูสมบัติได้นะคะ หลังวัดสวนแก้วค่ะ ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 22 กรกฎาคม 2567 นี้นะคะ 3 วันเต็มๆเลยค่ะ ลดทั้งตลาดเลยนะคะ นี่ค่ะทางเข้าประตูสมบัติค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้โหลบับเบิ้ลมาห
อ๋ออันเนี้ยอันละ 450
นึ่งชิ้นนะคะ
เนี่ยมันมีหลายแบบ
แต่ว่าด้านในมันยังไม่มีอะไรใส่นะคะ
คือมีรูปม้า
เราต้องหาลูกแก้วหรือว่าหาขนม
ก็รูปอะไรนะ อานนท์มีรูปอะไรบ้างนะ
ลูกกลมๆนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็บิด
ที่มา
แล้วมันก็จะไหลลงมาค่ะ
ที่เพิ่งมารูปเป็ด
นี่ค่ะ
รูปเต่ารูปเต่าไม่มี
นี่ค่ะ
เนี่ยวันนี้ มันจะแน่นๆหน่อยไง
เป็นโหลนะคะ สวยน่ารักค่ะ
เขาเรียกมันฟิต
นี่ค่ะ
มันก็เลยจะแน่นๆ
ว้าวว้าวว้าว
มันฟิต
นี่ค่ะแล้วก็จะบิดตรงนี้นะคะ
เนี่ยรูปไก่บางคนเขาอะไรเขามาเอาก็รูปไก่เพราะว่าสงสัยเขาจะเกิดปีไก่
นี่นะคะ นี่ค่ะ เป็นโหลบับเบิ้ลนะคะของเล่น
ไม่ใช่แล้วปีม้า
สมัยก่อนๆนะคะ
มันเป็นแก้ว
หาดูได้ยากค่ะ
ไอเนี่ยเขาเรียกโหลอะไร ฟักทองอ๋อเธอจะเอาไอ้นี่ใช่ไหมปลาหลอด
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นหุ่นนะคะ สำหรับทำเกี่ยวกับเสริมสวยได้ค่ะ แล้วก็หุ่นเสื้อผ้าค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆค่ะ โคมไฟ นี่ค่ะ โคมไฟรุ่นเก่า 400 บาทค่ะ อันนี้โคมไฟนี่นะคะ 300 บาท 350 บาทค่ะ อันนี้ 400 บาทค่ะ 400 บาทเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนหุ่นนี้นะคะ 200 ค่ะ แล้วก็นี่เป็นกล่องเก็บเครื่องมือนะคะ ในราคา 650 บาทค่ะ เป็นกล่องเหล็กค่ะ นี่ค่ะ เหล็กอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ข้อต่อต่างๆค่ะ นี่เป็นโคมไฟรั้วบ้านนะคะ ราคา 280 บาทค่ะ จะมีลวดลายต่างๆค่ะ อันนี้เป็นที่ตัดกระดาษรุ่นเก่านะคะ ยังใช้งานได้ค่ะ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นกล่องตู้เซฟรุ่นเก่าค่ะ เป็นเหล็กนะคะ ตรงนี้จะมีตัวเลขหมุนได้นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวดันค่ะ นี่ค่ะ เป็นเหล็กนะคะ ราคา 450 บาทค่ะ อันนี้เป็นนาฬิการุ่นเก่านะคะ ราคา 1,800 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นบอกวันที่นะคะ แล้วก็นี่บอกเวลาค่ะ อันนี้ระนาดเล็กนะคะ 100 บาทค่ะ เอาไว้ตกแต่งได้นะคะ อันนี้เป็นกองยาวค่ะ ราคาแตกต่างกันไปนะคะ ราคา 600 บาทนะคะ ใหญ่ขึ้นมาอีกก็จะราคา 800 ค่ะ 700 ค่ะ ใช้งานได้นะคะ อันนี้แผ่นปูรถนะคะ ในราคาแผ่นละ 50 บาทค่ะ ถูกมากค่ะ มันเป็นหนังนะคะเนี่ย ไม้แขวนเสื้อเป็นพลาสติกค่ะ เขาเขียนว่าไม่ขาย <laughs> แต่เขาเขียนว่าไม่ขาย โคมไฟตกแต่งร้านค่ะ ราคา 250 บาทค่ะ แล้วก็มีถังดับเพลิงนะคะ ลูกใหญ่นี่ราคา 850 ค่ะ รองลงมาก็ราคา 500 ค่ะ อันนี้เป็นกระจกกรอบไม้สักนะคะ เป็นไม้สักรอบๆค่ะ ราคา 2,000 บาทค่ะ อันนี้กระปุกออมสินหมูนะคะ ราคา 40 บาทค่ะ อันนี้ขวดใส่ลูกแก้วนะคะ ราคาขวดละ 30 บาทค่ะ เป็นเรือรุ่นเก่านะคะ เป็นเรือใหญ่ค่ะ 1,500 บาทค่ะ เป็นเรือสำเภานะคะ นี่ค่ะตาชั่งทองนะคะ เป็นตาชั่งรุ่นเก่าค่ะ มีหลายรูปแบบนะคะ นี่ค่ะ ลูกลับบี้ยักษ์ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ เราเอาไปไว้ตกแต่งได้นะคะ อันนี้รถจักรยานไว้ตกแต่งสวนได้นะคะ สวยงามค่ะ มีลวดลายนะคะ ช้างคู่นี้ก็สวยมากเลยค่ะ ทำด้วยไม้นะคะ สวยจริงๆค่ะ นี่เป็นจักรยานรุ่นเก่าค่ะ เก่ามากเลยค่ะ เหล็กดีมากเลย นี่ค่ะ หนักมากด้วย อันนี้เป็นเก้าอี้ไม้จักสานค่ะ รุ่นเก่าๆนะคะ นี่คิงคองตัวใหญ่มากเลย สวยงาม ข้างในเป็นของวินเทจทั้งนั้นเลยอ่ะ เอาไว้ตกแต่งร้าน ตกแต่งบ้านได้อะ ทุกชิ้นขายหมดเลยใช่ไหมคะ
ทุกชิ้นค่ะ
อืม
อันนี้ร้านขายเลยค่ะ อันนี้งานใหม่นะคะ
อันนี้ ลูกโลกรุ่นเก่า
ค่ะลองงานใหม่มีเข็มทิศด้วยแต่ว่าอันเนี้ยบอกเลยว่าเป็นงานอินเดีย
แต่เป็นงานใหม่ อ๋อ
ค่ะงานอินเดีย
สวย
ถ้างานทองเหลืองอินเดียจะทำได้ดี ตัวรางคู่เนี่ยจะขายดี
เป็นหลอดไฟ
ใช่ค่ะหมายถึงตัวข้างบนใช่ไหมคะรางคู่
ค่ะ
ค่ะนั้น คนชอบเอาไปแต่งคาเฟ่
สวย สวยค่ะ
ค่ะบางทีถ้าร้านไม่ใหญ่มากใส่รางเดียวแล้วจบเลย ตอนนี้คนเหมือนกลับมาฮิตล็อกฮิตอะไรแนวๆนี้อีกอะ
ใช่ค่ะ
นึกถึงภาพมันจะเป็นสีอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้คือยังไม่ได้ปัดเงา
อัน ใช่เรายกตัวอย่างให้ดูว่าอันนี้คือเนี่ยของเดิม
ค่ะ
ถ้าเอาปัดแล้วมันก็
ปัดแล้วมันจะเป็นแบบนี้
จะเป็นแบบนี้ใช่ค่ะเนี่ยนี่มีตัวนี้ด้วยอ่ะ น่าจะคล้ายกัน
อืม สวย
ค่ะ เราจะมีสองหน้าค่ะ ด้านนู้นมีอีกหน้าหนึ่ง ค่ะ
อื
จริงๆเดิมเนี่ยมันเป็นไฟฟ้า
ม
แต่คราวนี้ ถ้าเราไม่แปลงเป็นถ่านให้ลูกค้าเนี่ยจะมีปัญหา เนื่องจากว่าเวลาเราไปเสียบที่บ้านเนี่ยเราต้องทำเอาวงจรนาฬิกามาติดค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเสียบปุ๊บเนี่ยช็อตทั้งบ้านเลยถ้าไม่มีวงจรนาฬิกา
อ๋อ
ก็เลยจำเป็นต้องแปลงเป็นแบบใช้ถ่านให้ แต่ถ้าลูกค้าบางท่านบอกว่าอยากได้เป็นวงจรนาฬิกาก็ได้ <laughs> เราก็ต้องหาทางทำออกไป
อ๋อ สวย
อันนี้ถอดจากเรือมาเลยค่ะ
อ๋อ
ของบนเรือ
ถอดมาจากเรือ อ๋อ เป็นนาฬิกาที่เรือ
เลยอยู่บนเรือ ไอ้แบบด้านเดียวก็อยู่บนเรือค่ะที่อยู่ตรงนั้นสีฟ้า อันนั้นก็นาฬิกาเรือเหมือนกันค่ะ แต่หน้าเดียว คนจะชอบ
สวยดี
จุ๊บบอกแล้วเหรอคะนั่นเป็นนาฬิกาค่ะ นั้นไม่แน่ใจ ว่านายเขามีการอันนั้นหรือยัง
ของวินเทจสวยๆนั่นแหละ
มีทั้งมีหลายประเภท
อืมนี่อะไรคะเนี่ย
นะ
ตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญเหรอคะอ๋อ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญรุ่นเก่า
ค่ะรุ่นเก่า
อันนี้ราคาตู้เท่าไหร่คะ
3,500ค่ะ คนเอาไปแต่งเยอะมาก
อืม รุ่นเก่าจริง
เกาะผนัง
มือที่ถือโทรศัพท์นี่ยังหนักเลย
ใช่ค่ะ อันนี้ของประมูลแท้มาเลยค่ะ องค์การโทรศัพท์
อืม เครื่องพิมพ์ เป็นเครื่องพิมพ์รุ่นเก่า อันนั้นก็กิโลรุ่นเก่านะ
อันนี้ไม่น่าจะใช่ตาชั่งทอง
เป็นตาชั่ง
เป็นตาชั่งค่ะแต่
รุ่นเก่า
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าตาชั่งทองส่วนมากจะเป็นทรงเนี้ยค่ะ แล้วก็มี ถ่วงซ้ายถ่วงขวาอันนี้มันจะได้ถึงประมาณ3 กิโล แต่ก็ได้นะคือจริงๆมันก็ชั่งได้ค่ะน่าจะเป็นตาชั่งค่ะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะตัวนี้จะงานเก่า ของอังกฤษ
โอ้
ว่าห่วงมันจะอยู่ตรงนู้น
รูปแบบสวยงาม
ค่ะสวยค่ะอันนี้อังกฤษเลยของทอง
แปลกด้วย
เป็นทองเหลืองหนักมาก
อืม
ตัวของเขาเป็นเหล็ก
รถนี้ก็เก๋ รถรุ่นเก่า ว้าวสวยๆงั้นเลย
เนี่ยค่ะตัวตู้ลอตเตอรี่
อันนี้ตู้ลอตเตอรี่
ใช่ เขาจะหันหน้าออกอย่างนี้แล้วด้านนี้เอาไว้ให้คนขายเปิดแล้วหยิบให้
ตู้ลอตเตอรี่รุ่นเก่า ใช่
<laughs> สมัยก่อนขายกันแผงเล็กๆ
อ่าใช่
แต่สมัยนี้ต้องขายกันแบบเล็กแบบแผงใหญ่
<laughs> ขาย หอบแผง <laughs> จะสะดวกกว่าง่ายกว่า
ๆพวกนี้จะไม้สักทั้งหมด
อ๋อ
เก่าเลย
เป็นไม้สัก
ใช่ค่ะ งานตู้เก่าส่วนมากเป็นไม้สักค่ะเป็นงานไทยแต่ถ้างานต่างประเทศจะเป็นโอ๊กเป็น
อืม อันนี้เป็นโคม
โคมบนเรือค่ะเวลา SOS คนบนเรือหรือบนประภาคารก็ได้ที่เวลาเราส่งสัญญาณ SOS
อ๋อ อ๋อ
ส่องมาค่ะเวลาเรียกขอความช่วยเหลือจากเรือก็ได้
อ๋อ
ถ้าเป็นประภาคารอันนี้มันจะเล็กหน่อย ค่ะประภาคารต้องใหญ่
อืม ราคาเท่าไหร่เอ่ย มองไม่เห็น
ตัวนั้น
<laughs> ตัวนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
หมื่น
โอ้สวยจริงๆสวยทุกชิ้นเลยอ่ะ
ร้านหนูส่วนมากคนเข้ามาบางทีคนนึกว่าขายกาแฟนึกว่าเป็นคาเฟ่
<laughs> ตกแต่ง
ใช่
ตกแต่งสวยค่ะ
เดินเข้ามาถึงปุ๊บ สั่งกาแฟได้ไหมคะบอกชงไม่ได้
<laughs>
ไม่รู้จะเอาอะไรชงให้ทาน
อุ้ยแล้วนี่เครื่องอะไรคะ
อันไหนคะ
เนี่ยค่ะ สีทองเนี่ยค่ะ
โคมไฟค่ะอันนี้ก็โคมไฟเรือใช่หนักมากเป็น
อันนี้เป็นโคมไฟเหรอ
ทองแดงกับทองเหลือง
เป็น อ๋อ
มีไว้บนเรือค่ะ คือเจ้านายหนูว่าเป็นค้นที่ชอบอะไรที่
โอ
เป็นอะไรเรือค่ะใช่เห็นไหมคะหน้าต่างนั่นก็คือหน้าต่างเรือหมดเลย
แปลกด้วยเนาะ มองไม่ เคยเห็นนะ
เนี่ยค่ะหน้าต่างที่ติดอยู่จะเป็นหน้าต่างเรือหมดเลย
อ๋อ
ไฟที่เห็นลางๆนี่ก็ไฟเรือนั้นทั้งนั้นนะคะ
อ๋อ
อืม แต่ถ้าอันนี้เป็นงาน DIY อันเนี้ยค่ะ
อืมค่ะ
อันนี้ สำหรับคนชอบงานแบบว่าดิบๆพลิกๆหน่อย
อาค่ะ
อันนี้ใช่ไหมเนี่ยตู้ก๋วยเตี๋ยวอันนั้น
อันนู้น อันนั้นด้วย
อ่านะตู้ก๋วยเตี๋ยวแต่อันนี้เขาเรียกตู้ซาลาเปาโบราณค่ะ
อันนี้ตู้ก๋วยเตี๋ยว
ใช่ค่ะอันนี้ตู้ซาลาเปาใช่จริงๆค่ะโบราณมาก
อ๋ออันนี้ตู้ซาลาเปา โบราณจริงๆส่วนตู้กลางนั้นล่ะคะที่ช่องเล็กๆเนี่ย
ค่ะ ทำไมคะ
ตู้อะไรคะ
เหมือนกันค่ะนั่นคือตู้ซาลาเปาค่ะ
อ๋อ
เปิดออกมาได้เลยค่ะข้างในก็จะเป็นโปร่งๆ
อ๋อ
เพียงแต่เขาตีเป็นอย่างนั้น
อ๋อตีเป็นช่อง
ใช่ไม่ได้เป็นช่องค่ะเปิดปุ๊บก็คือธรรมดาเลยค่ะ
อ๋อโอ้สวยดี
ค่ะ ค่ะอันนี้งานเก่าเป็นร้อยปี
เป็นตู้ซาลาเปางานเก่า
ค่ะอันนี้เป็นร้อยปีค่ะใช่
เป็นร้อยปีเลยค่ะ โอ้สวยที่นี่มีแต่ของเก่า
เก่ามาก
อืม อันนู้นก็ตู้ก๋วยเตี๋ยวเปิดปิด
ใช่อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อันนู้นก็ใช่
ค่ะอันนั้นก็ใช่ค่ะอันนั้นนั่นใช่เลย
เปิดข้างหนึ่ง ใช่เปิดข้างหนึ่ง
ค่ะแล้ว
ตู้ก๋วยเตี๋ยว
มีระบายอากาศข้างบนได้ด้วยค่ะเปิด
ใช่
ปักปักได้
เพราะว่ายังมีบางที่ยังมีอยู่
ใช่
เขายังอนุรักษ์
มีค่ะ
อืมมีค่ะ
น้องๆชอบมาซื้อ
ต่างจังหวัดต่างจังหวัดยังมีอยู่
ในกรุงเทพนี่แหละค่ะเอาไปแต่งร้าน
ค่ะ อ๋อ
เขาบอกว่ามันเท่ดี
ค่ะ
มันอยู่ที่บางคนชอบแต่งแนววินเทจ
สวย ใช่ค่ะ
มีบ้าง
อันนี้อะคะตู้อะไรคะเนี่ย
มันเหมือนตู้ยาเก่าอะค่ะยาที่เวลาเขา
อ๋อเก็บยาโบราณ
ใช่
แผนโบราณไงพวก
ใช่ยาสมุนไพรจีนนะคะเออ
สมุนไพร โอ้
ส่วนมากถ้าเป็น
มียังมีอยู่อีกอะเนี่ย
ใช่ก็จะเยอะๆเยอะๆเยอะๆ
โอ้ยังมีอยู่ ตู้ยาสมุนไพร
ค่ะ
กล่องก็กล่องไม้ก็เก่า
อันนั้นจะมีเครื่องมืออยู่ข้างใน
กล่องเครื่องมือลังเครื่องมือ
เก่า
เป็นลังเครื่องมือรุ่นเก่าเนี่ย
เวลาคนอยากหาอะไรแปลกๆต้องมาหา
อืมมาสาขานี้ได้เยอะเลยอ่ะ
อันนี้เพิ่งเดินซอยแรกนี่ค่ะ
อ๋อนี่เป็นของเล่นเก่า
มีโมเดลรถมีอะไรต่ออะไร
อืม
แต่พวกแนวสังกะสีพอดีนายไม่ค่อยเอามา
อ๋อ เป็นงานสังกะสี
งานสังกะสีไม่ค่อยมีถ้างานสังกะสีต้องไปตรงแถวนู้นแหละซอย2ซอย3อย่างเงี้ยจะมี
ค่ะ ค่ะ อืมสวยสวย
เนี้ยถือว่าธรรมดา แล้วก็ยังมีผลิตมาเรื่อยๆ
อืม
แนวเนี้ยนะคะ
เป็นพวกเป็ด
ค่ะ พวกนี้จะตัวละ100อะค่ะนายขาย ถ้าสมัยก่อนอะตัว200เพราะว่า งานโบราณงานเก่าพลาสติกเก่า ถ้าคนเล่นพลาสติกจะรู้ แต่เหมือนคุณลูกค้าเล่นของเล่นอยู่
ใช่
อะ แต่ว่ายังใช้งานได้อยู่แต่ขายไปแล้ว
อันนี้ป๊อปอาย เหรอ
ลูกค้าไปเห็นรีบตะครุบเลยเพราะว่าเขาเก็บจริงๆคนนั้นอะ
อ๋อ
เขาเจอปุ๊บเขาบอกเขา9,500เอาเลยอะ
โอ
แล้วมัน้น่ารักมากเลยมันเป็นแบบจำลองของไอ้นี่มาเลยอะค่ะแต่ตัวนี้เขอะขะหน่อย
ของ แต่ตัวนี้สวย
อ๋อมันมีแอคไม่เหมือนกันเนาะ แอคเขาแต่ละตัวไม่เหมือนกัน อุ้ยแม่สวัสดีค่ะ ศูนย์หนึ่ง
อันนี้มีหุ่น
จริงๆมันมีอีกนะแต่ว่ากระจายอยู่ตามไหน
เป็นหุ่น พลาสติกรุ่นเก่าสวยหลากหลาย มีป๊อปอายมีไอ้มดแดง มีหลายรูปแบบเลย เป็นพลาสติกรุ่นเก่ามาก ราคาตัวละ100 บาท สวยกว่าสวยไหม
เลือกเลย
ตัวนี้เอาค่ะ อันนี้100ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ป๊อปอายสวยดี ตัวนี้ด้วยไหม
ข้างหลังก็เป็นอะไรอ่ะ เป็นลำโพง
ของเล่นรุ่นเก่า เป็นกล่องเพลงใช่ไหมคะ
เก่าค่ะอันนี้เก่า ใช่ค่ะพอเวลาเปิดปุ๊บเนี่ยแต่ละตัวเขาก็จะบรรเลงอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็จะมีขยับนิดหน่อย ทั้งเซต
สวยมากเลย
<laughs> น่ารักค่ะ
เซตนี้เขาขายเท่าไหร่คะ
เซตนี้รู้สึกจะ35,000ค่ะ
35,000ทั้งเซตเลย
ใช่ค่ะรวมลำโพงอะไรของเขาด้วยนะคะอันนี้ของ ไม่แน่ใจว่าประเทศอะไรมันจะมีสลักหลัง
สวยอ่ะ
อันนี้ก็มีชุดหนึ่งที่ตึกแดงแต่น่า จะคนละ
คนละชุดกันค่ะ
เครื่องดนตรี เออ
สวยสวย
อันนั้นเหมือนจะเป็นแบบว่าแนว ล็อกๆอะค่ะ อันนี้งานใหม่นะ งานใหม่
อันนี้เป็นโหลไข่
ใช่ค่ะเป็นโหลไข่
สวย
อันนี้ตอนที่ เหมือนประมาณน่าจะเจ้าของมิตรผลมั้งคะ
อืม
ปีใหม่ แกซื้อไปแล้วแกก็เอาสลากอะเข้าไปใส่อะค่ะเข้าไปใส่ในไข่ให้ลูกน้องเล่น
อ๋อ บิด <laughs>
สำหรับจับฉลากปีใหม่
อ๋
ก็น่ารักดี
สำหรับคน ใช่
3,500ค่ะแต่ถ้าใส่ขาด้วยจะ5,500เขาจะมีขาสูงให้อะค่ะ
โหลรุ่นเก่า อ๋อขาตั้ง
ขาตั้งแต่จริงๆเอาจริงๆแล้วไม่ถ้าถามส่วนตัวไม่จำเป็นหรอกค่ะวางบนโต๊ะก็เก๋ดี
วางตัวก็สวย
แล้วไม่เกะกะด้วยเพราะว่าถ้าขามันนี่เบ้อเร่อเลยนะ
อื
ขาสแตนเลสวาวๆอันเบ้อเร่อสูงประมาณเท่านี้
ม
ค่ะ
อืม
ค่ะเดี๋ยวนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่อยากให้ดูไม่เป็นไรแม่ค้าหน้าที่อยู่แล้วค่ะไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่คราวนี้ประเด็นคือมันใช่หรือเปล่าอ๋อใช่
<laughs> โอ้
ใช่อยู่
<laughs>
ค่ะ
ไฟเขียวไฟแดง
อันนี้ก็แนวแต่งร้าน
อื
แนวแต่งร้าน
ม
ตัวโรเล็กก็สวย
สวยสวย
ตัวนี้เหรอคะตัวนี้2,800ค่ะ
นะคะ2,800
ใช่ น่ารักดี ถ้าแต่งร้านนะแนวแบบว่า
อื ม
นั้น
เป็นไฟเขียวไฟแดง
ไอตัวนี้จะขายดีไอตัว Barber อันนี้ Barber เก่า ค่ะ
เป็นน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่อง ใช่
น้ำมันเครื่องรุ่นเก่า
ใช่ค่ะเก่ากริบเลยค่ะ
<laughs> ยังมีอีกนะ คนที่เก็บสะสมนี่เก็บจริงๆใช่ค่ะ
มีค่ะ อุ้ย คนนี้เห็นปุ๊บทันทีเลยนะคะพี่ซื้อทีนึงนี่ เป็นลังอ่ะ
อ่า
ยิ่งกระป๋องใหญ่ๆเนี่ยไปก่อนเลย
อืม
ส่วนมากจะเลือกยี่ห้อถ้าเป็น งานเก่านะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะชมได้นะคะสอบถามได้ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนั้น1,790
อ่า
ถามได้นะคะ ชมได้เลยค่ะตามสบายเลย
1,790
เดี๋ยวถามนายให้อีกทีค่ะแต่ภาษาไทยค่ะ
อืม แต่เราว่าภาษาอังกฤษก็เก๋ดี
ค่ะแล้วแต่คนชอบค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะเขาเป็นหน้ากากดำน้ำรุ่นเก่า อืมกระป๋องนี่ยังเก็บไว้อีก
ไหนคะ
กระป๋องมีเนียมข้างในฮะแต่ก่อนสมัยก่อนเยอะมาก
ใช่
<laughs>
เดี๋ยวเขารู้ว่าเราอายุเท่าไหร่กัน <laughs> บ้านหนูใส่น้ำแล้วใส่ตู้เย็น
ใช่ใช่ ใช่ ใช่อะเย็นมากด้วย
ใช่
<laughs>
นมตาหมี
อ่าใช่กระป๋องนม นี่ก็ชื่อร้านอะไร ชื่อร้านอะไรคะ
รถไฟจะใหญ่กว่านี้หน่อยอันนี้น่าจะเป็นเวทีมวยค่ะ
อันเนี้ยเหรอคะ
น่าจะ
อ๋อ กระดิ่งมือ
รถไฟจะใหญ่กว่านี้มันจริงๆมีด้วยนะแต่ว่าน่าจะขายไปแล้ว
เป็นระฆัง
เป็นระฆังค่ะเบิ่มเลย
อ่า
7,500แล้วใหญ่มาก
นี่ระฆังมวย
ใหญ่และหนักมาก
เพราะดูก็
ได้ค่ะ
โอ้โห
สนั่น
โอ้โห ตกใจเลย โอ้โหดังมาก
สนั่น
โอ้โหตกใจ
ตัวใหญ่ๆแบบมันเริ่มเลยค่ะ
โอ้โห
แต่ก็ไม่แน่ใจไม่ได้ไปรถไฟนานแล้วหรือเป็นไซส์นี้ก็ไม่รู้
<laughs>
ไม่ได้ใช้บริการรถไฟนานแล้ว
ดังดังดังมากเลย แต่ใช้เดี๋ยวนี้ก็ดีนะ ถูกดี